ให้กำลังใจเขาหน่อยนะ ถ้าชอบคลิปเขาจริงอย่ากดข้ามโฆษณา สามสิบ วิเขานะจุ๊บจุ๊บ แผนรักลวงใจองค์ชายสี่ตอนที่ สามสิบหก ใครก็บุกเข้ามา เร็วๆเข้า รีบๆเคลื่อนย้ายเร็วๆเข้า รีบเคลื่อนย้ายของเดี๋ยวนี้ไม่มีเวลาแล้ว ทำไมทหารถึงเป็นไปหมดเลยล่ะ โรงงานผลิตอาวุธถูกค้นพบแล้วเหรอ พี่รอง ทำไมไม่อยู่ร่วมงานมงคลของน้องสี่ รีบกลับมาที่ธุรกันดารเช่นนี้ทำไม องค์รัชทายาท แล้วน้องสี่ล่ะ วันมงคลไม่ทำพิธีแต่งงานหรือ ทำไมถึงพาน้องสะใภ้มาที่นี่ พี่รอง มาค้นพื้นที่ส่วนบุคคลของข้าโดยไม่ได้รับอนุญาต ไม่มีกฎระเบียบงั้นหรือ ทำมากเกินไปแล้วนะขอรับ ช่วยถ่วงเวลาให้ข้าหน่อย อะ หากถูกเปิดโปงแล้วก็ ดูท่าจะทำแบบนี้สินะ ใช่แล้วเพคะ องค์รัชทายาทที่ดินแห่งนี้เป็นที่ปกครองของตระกูลฉิน หม่อมฉันมอบให้เป็นของขวัญแต่งงานให้กับสามีของหม่อมฉันเพคะ ท่านมีทหารมาล้อมเยอะขนาดนี้ ท่านทำทำไมคะ หมายความว่ายังไง ที่แท้ก็เป็นของกำนัลของตระกูลฉินนี่เอง ดี ตระกูลฉินกับอี้อ๋อง พวกเจ้าหนีไม่รอดแน่ ถึงอย่างไร เสียพี่สาวคนโตของหม่อมฉันก็อยู่ในวังแถมยังเป็นที่โปรดปรานอีก หากเรื่องนี้ทราบถึงพระเนตรพระกรรณของฝ่าบาท ว่าองค์รัชทายาททำร้ายพ่อตาของฮ่องเต้เช่นนี้ จะไม่เป็นการดีต่อ องค์รัชทายาทนะเพคะ ช่างปะไร ยังไงข้าก็เป็นองค์รัชทายาท ใครจะสำคัญกว่าเสด็จพ่อทรงมีพระราชวินิจฉัย ทูลองค์รัชทายาทค้นพบ อุโมงค์ลับแล้วพะยะค่ะ ไปไปค้นให้ทั่ว อะ เร็วเข้าค้นให้ทั่ว นี่เดี๋ยวก่อนสิ ข้ายังพูดไม่จบนะ สนนานเจ้าทางที่ดี ถ้าข้าค้นเจออะไรดีๆแล้วก็ ข้าจะทำลายเจ้าให้สิ้นซากซะ จะไม่ให้มีโอกาสอีกต่อไป ยกออกไป พะยะค่ะ องค์ชายอี้ผลิตอาวุธมีเจตนากบฏนะ เอ๊ะ พะยะค่ะ ตุ่มตุ่ม ผักเขียว อะไรกันเป็นไปไม่ได้ เอ๊ะ <laughs> คนต่อไปคนทุกซอกทุกมุม พะยะค่ะ ทูลเกล้าทูลกระหม่อม องค์รัชทายาท ในอุโมงค์ลับแห่งนี้มีแต่ ผักสดพะยะค่ะ องค์รัชทายาทบอกแล้วไงเพคะ พื้นที่แห่งนี้หม่อมฉันยกให้สามีของหม่อมฉัน หม่อมฉันเห็นว่าบ้านของเขา มีลูกน้องตั้งมากมาย จึงให้เขามาปลูกผักเป็นงานอดิเรกเลยเพคะ คุณหนูชินอธิบายมาสิว่าทำไม ไม่ปลูกผักบนดินแต่กลับปลูกผักในอุโมงค์เช่นนี้ อุโมงค์ลับที่ไหนกันคะเห็นได้ชัดว่านี่คือห้องใต้ดิน เก็บผักเอาไว้ในห้องใต้ดินมันแปลกตรงไหนหรือเจ้าคะ ชินสร้างหลัว ต้องช่วยสนนานเจ้าโกหกแน่ๆแต่ว่าไม่มีหลักฐานคาหนังคาเขา องค์รัชทายาทจัดการยังไงดีพะยะค่ะ แผนรักลวงใจองค์ชายสี่ตอนที่สามสิบเจ็ด อยู่ที่นี่กันทุกคนเลยเหรอขอรับ องค์ชายคุณหนูชิน ท่านฉินส่งข้าน้อยให้มาเตือนท่านว่ารีบกลับไปทำพิธีต่อได้แล้วขอรับ องค์ชายอาวุธทั้งหมดย้ายไปเรียบร้อยแล้วขอรับ โอเคโอเค อืม รู้แล้ว เฮ้ย กลับ บ้านสกุลฉิน กลับมากันแล้วหรือ องค์รัชทายาทเสร็จธุระหรือ ขอรับ กลับมากันอีกทำไมล่ะ สองคนนี้นี่มุทะลุเกินไปแล้ว อยากจะไปก็ไป อยากจะมาก็มา เห็นเรื่องแต่งงานเป็นเรื่องเล่นๆกันได้ไงเนี่ย นั่นสิ นั่นสิ ดูสิว่าพวกเจ้าทำอะไรไว้ ขอขัดจังหวะทุกท่านนะ ในเมื่อกลับมากันครบแล้ว เช่นนี้ก็ทำพิธีกันต่อเถอะ พิธีแต่งงานดำเนินต่อไป โฮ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  คู่บ่าวสาวคำนับฟ้าดิน เฮ้ยเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า เอ้ยค่อยยังชั่ว โชคดีที่ตามมาทันเร็วเข้ารีบๆแขวนเร็วเข้าเอาเร็วสิ รีบๆได้ยินที่ข้าพูดหรือไม่ เจ้าค่ะคุณหนู อวยพรให้ฉินซางหลัว อวยพรให้ฉินซางหลัวมีความสุขในวันแต่งงาน <laughs> ฉินซางหลัวเพื่อนรักของข้าสุขสันต์วันแต่งงานนะ ขอให้เจ้ามีความสุขเข้าใจไหม ฮวาหลินเจ้านี่เป็นเพื่อนรักข้าจริงๆเอ้ยสะเทือนใจจังเว้ย คุณชายท่านนี้ วันมงคลขององค์ชายค่ะได้โปรดให้ความเคารพด้วยขอรับ อย่ารบกวนพิธีแต่งงานเอ๋ นี่อะไรกัน ข้าหรือเป็นคุณชายน่ะ เจ้าตาบอดหรือไงอ่ะ เอ๋ หล่อจัง เอ๋ ว่าไงใจข้าเป็นอะไรก็ไม่รู้ ไม่ปกติเลย ข้าป่วยอีกแล้วเหรอเนี่ยเอายาข้ามาสิยาข้า คุณหนู ท่านไม่ได้ป่วยหรอกค่ะท่านกำลังตกหลุมรัก เออจริงหรือ คุณหนูหรือ หน้าตาเหมือนกับเออ อย่างไรเสียคุณหนูท่านนี้โปรด สงบด้วย ครับ โอ้ยหล่อจังเออได้สิได้ เอาจึกไปแล้วหรือ ข้ายังไม่รู้เลยว่าเขาชื่ออะไรอ่ะ คู่สามีภรรยาคนับคำนับซึ่งกันและกัน ส่งตัวเข้าห้องหอ กลางคืน ใจหายใจคว่ำหมดเลย งานสำเร็จไปได้ด้วยดีตกใจหมดเลยนะใช่ แผนรักลวงใจองค์ชายสี่ตอนที่สามสิบแปด งานเลี้ยงแต่งงาน ยังไม่ได้แสดงความยินดีต่อน้องสีเลยกับเรื่องงานแต่งงาน ท่านอ๋องคุณหนูฉินกำลังรอท่านอยู่ด้วยขอรับ ต้องขออภัยองค์รัชทายาทและพระชายาด้วยพะยะค่ะ เวลามีค่ามาก องค์ชายก็เร่งรีบมากอาจไม่ได้คุยกับท่านทั้งสองต่อพะยะค่ะ เช่นนั้นข้าไม่รบกวนน้องสีแล้วล่ะ อะ ผ้าคลุมหน้าของเจ้าสาวนี่มันช่างอึดอัดชะมัด เออ เออ มีเจ้าสาวที่ไหนเปิดผ้าคลุมหน้าของตัวเองบ้างเนี่ย นางนี่จริงๆเลยนะ เอ้ยขอโทษทีขอโทษทีข้าพลั้งมือลืมไปนะฉินซังหลัวเจ้านี่โง่จริงๆเลย สร้างความประทับใจแย่ๆในงานแต่งงานให้กับเขาอีกแล้ว นี่เขาเดินไปแล้วเหรอ เขาคงโกรธสินะ แม้แต่ผ้าคลุมเจ้าสาว ก็ไม่อยากเปิดสินะ อะ เขาไม่ได้โกรธข้าเหรอฮึ เออ คืนนี้ช่างว่างมาจังเลยนะ <laughs> อืม เรื่องในคืนนี้น่ะ ขอบใจเจ้ามากเลยนะ ข้ารับปากเจ้าแล้วไง ก็สมควรแล้วล่ะ จะว่าไปแล้วครั้งแรกที่เราเจอกัน ก็ที่งานแต่งงานของคนอื่นนะ ตอนนี้ งานแต่งงานของเราสองคน เป็นโชคชะตาที่ช่างแปลกๆจริงๆเลยเนาะ ฮะ งานแต่งงานด้วย ก็หนึ่งปีที่แล้วที่เมืองหลวง ในพิธีมงคลขององค์รัชทายาทกับพระชายา ไม่ใช่เจ้าหรือที่ดึงผู้ชายท่ามกลางฝูงชนมาจูบนะ คิดจะทำให้องค์รัชทายาทพี่ชายของเจ้า ขยะแขยงสินะ <laughs> ผู้หญิงที่แต่งกายเป็นชายตอนนั้นก็คือข้าเนี่ยแหละ เอาเจ้าหรือ <laughs> แผนรักลวงใจองค์ชายสี่ตอนที่สามสิบเก้า เช่นนั้นหนึ่งปีก่อน ที่จู่ๆข้าก็ทำอะไรห่ามๆกับเจ้าก็ต้องขอโทษด้วยนะ ตอนนั้นข้าแต่งตัวเป็นชายพูดตามตรงนะ เจ้าชอบอะไรแบบนั้นเป็นพิเศษหรือ จะพูดอะไรนะ พูดมาอีกทีสิ หรือว่าเจ้าจะชอบผู้ชายหรืออ๊ะ เออ ข้าชอบผู้ชายหรือไม่ เจ้าลองดูสิ เดี๋ยวก็รู้เอง ปล่อยข้านะ นี่เจ้ากำลังจะทำอะไรนะ คืนนี้ส่งตัวเข้าหอ คิดว่าข้าจะทำอะไรล่ะ เออ คิดจะหนีไปไหนงั้นหรือ เจ้าสงสัยว่าข้าชอบผู้ชายไม่ใช่หรือ ตอนนี้ยังกล้าสงสัยอยู่มะ ไม่แล้ว โอ๊ยอย่าเบียดสิเงียบๆหน่อยสิ อย่ารบกวนคุณหนูกับคุณชาย พวกเจ้ากำลังจะทำอะไรนะไปทำอะไรกันตรงนี้ พวกเรากำลังปลุกห้องเจ้าสาวในวันแต่งงานนะเจ้าค่ะ ห้องเจ้าสาว เออ เจ้าเจ้าพูดกันสิ เออไม่ ไม่มีอะไร นี่เป็นครั้งแรกของเขา จูบข้าก่อน อ๊ะ จู่ๆทำไม ทำไมเจ้าต้องถอดเสื้อล่ะ นี่มันก็ดึกมากแล้ว เรารีบนอนกันเถอะ เออ เจ้านอนแบบนั้น มันจะหนาวนะ มานอนบนเตียง คุณดูชินคงไม่ได้จิตใจ รสจูบของข้าเมื่อกี้หรอกนะ ต้องการมากกว่านี้งั้นหรือ ไม่ใช่ซะหน่อย พระราชวังตำหนักฟู่หนิง ฝ่าบาท ตอนนี้สองพี่น้องที่ซูโจว อาเจ้ามีอาถิงคอยดูแลอยู่ พระองค์ ห่วงอะไรอีกหรือไม่เพคะ รีบเสวยโอสถเถอะเพคะ เออ พอแล้วข้าเหนื่อยแล้ว ห้องเขาไปพักเถอะ <coughs> เพคะ ฝ่าบาททรงพักผ่อนเถอะนะเพคะหม่อมฉันทูลลา แผนรักลวงใจองค์ชายสี่ตอนที่สี่สิบ ฝ่าบาททรงไม่เป็นอะไรนะพะยะค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ ฮองเฮาพยายามใช้ ยามาควบคุม ยีนั่นจิตใจดำอำมหิต หวังว่า จะช่วยองค์รัชชายาที่ไร้ประโยชน์นั่น แต่ ข้าอาเจียนออกมาหมดแล้ว หลีกเลี่ยงภัยร้ายครั้งนี้ได้ หลี่ซิน เสนาบดีมหาดไทย ครอบครัวของฮองเฮามีอำนาจแข็งกร้าตระกูลฝั่งมารดาของฮองเฮาร่วมมือกันทำให้ยิ่งพยองมีอำนาจมาก เสนาบดีฝ่ายกลาโหมใต้เท้าหลวงก็ประจบสอพอพึ่งบารมี อยากให้ลูกสาวแต่งงานจึงได้รับความไว้วางใจจาก ให้ดูแล อำนาจการทหารอย่างเต็มที่ ฝ่าบาทตอนนี้องค์รัชทายาทและตระกูลโจมีความ มักใหญ่ไฟสูงต้องการอำนาจแต่เพียงผู้เดียว แต่กระหม่อมมิบังอาจ แบ่งเบาความกังวลของฝ่าบาท ได้ กระหม่อมสมควรตายพะยะค่ะ ไม่ เป็นเพราะข้า ข้าไม่ควรเชื่อใจลูกข้า ทำให้เขาเติบโตมาอย่างที่เป็นปัจจุบัน ขุนนางหลี่ส่งข่าวไปให้วี่ออก ให้เขาอดทนอย่าได้เสียการใหญ่ ทุกอย่างต้องวางแผนเอาไว้แล้ว เดินหน้าต่อไปอย่าได้ ละความพยายามได้พี่ค่ะ อาเจ้า ตอนนี้พ่อถูกจองจำ ไม่สามารถกอบกู้ได้ต้องพึ่งเจ้าแล้วล่ะ ท่านพ่อ ร้อนจัง ทำไมนางถึงมานอนกับข้าได้เนี่ย แย่จริงๆเด็กๆมาดูแลฮูหยินหน่อย เอออย่าไปนะ อย่าไปงั้นหรือนางฝัน ถึงข้าเหรออย่าไปนะเด็กโง่ รู้ตัวหรือไม่ว่าพูดอะไรออกมา ขนมดอกท้อ เอามานะเอามาขนมดอกท้อฮะขนมดอกท้อ คุณชายคุณหนูเออ วินเซียนพาเออ คนมาล้างหน้าสองคนเจ้าค่ะ ขออภัยคุณชาย ข้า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 น้อยจะมาใหม่นะเจ้าค่ะชินซางหลัวตื่นมาเดี๋ยวนี้ข้าไม่ใช่ขนมของเจ้านะเฟยเออเออ เอออร่อยจัง คารวะน้ำชาท่านพ่อคารวะน้ำชาท่านพ่อตา <laughs> ลุกขึ้นเถิด เหรอ เมื่อคืนหลับสบายไหมลูก ท่านพ่อ เมื่อคืนข้ามอนปวดเมื่อยไปทั้งตัวเลย แสดงกิ่งจี้อันที่จริง มันเป็นผลมาจากการนอนตกเตียงต่างหาก เขารังแกลูกด้วยค่ะ แล้วยังมาหยิกหน้าลูกอีกด้วยเจ้าค่ะ เออเรื่องกำลังดำเนินไปอย่างเข้มข้นเลยนะคะทุกคน ทุกคนต้องรอติดตามนะคะสำหรับวันนี้พี่ทำให้สองคลิปเลยเนาะดีใจกันไหม คอมเมนต์กันด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ